สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง บ๊ายบาย เห็นไหมครับ แอบอยู่ตรงเนี้ย ดูอีกช่องหนึ่งครับ สำหรับวันนี้อาจารย์แอ๊ดคารามาย จะนำเสนอเลขเคลียร์บนนะครับ แม่นที่สุดในโลก <laughs> แล้วก็ เมื่อคืนได้โพสต์เลขเคลียร์ล่างไปแล้วครับ ปรากฏว่า อาจารย์ล้อเล่นนิดหน่อย ล้อเล่นนิดหนึ่งครับ เอา ข้อมูลงวดปัจจุบันไปไว้ตรงกลางวิดีโอ แล้วก็ แกล้งสำหรับท่านที่พอดูปุ๊บจะคลิกไปที่ท้ายวิดีโอปุ๊บ หวังจะได้เจอ แต่ไม่เจอครับ อาจารย์เอาไว้ที่ ตรงแถวๆ กลางๆวิดีโอครับ ไปเลื่อนหาเอา บางท่านนี่โอ้ยเป็นเดือดเป็นร้อนมาก เพราะว่าหาไม่เจอให้ก็ไม่ให้ จะให้เข้าตรงนั้นตรงนี้ จะให้เสีย เข้า VIP อย่างนู้นไม่ได้หรอก <laughs> เข้าแล้วไม่ได้ เยอะแยะครับ ให้ไปดูใหม่ครับวิดีโอเลขเคลียร์ล่างงวดวันที่ 1 มิถุนายน 2562 ครับ อยู่ในวิดีโอนั่นแหละครับ อาจารย์ใส่ไว้แล้วครับ แต่ว่า ตอนสุดท้ายแกล้งหยอกเล่นไม่เห็นครับ แต่ว่าอาจารย์เอาไว้ตรงช่วง กลางวิดีโอ นี่มาทำวิดีโอย้อนให้ท่านดู เพราะว่า ย้ำให้ท่านดูอีกทีว่า อาจารย์ไม่ได้แกล้ง เอ้ยไม่ได้หลอกลวงนะ ให้ไว้จริงๆ เลขเคลียร์ล่างไปดูครับมีเลขอะไรบ้างนะครับ และคืนนี้ก็นำเสนอเลขเคลียร์บนแม่นที่สุดในโลกนะ 38 งวดยังไม่หลุดนะครับ มีข่าวดีสำหรับชื่อช่อง เศรษฐีพันล้านตอนนี้เปลี่ยนเป็นชื่อ อาจารย์แอ๊ดคารามายนะครับ แต่ว่าเวลาพิมพ์ URL ก็พิมพ์ตรงนี้ครับเศรษฐีไม่ต้องพิมพ์ก็ได้ครับพิมพ์ YouTube เนี่ย นี่ถ้าจะเข้า YouTube จำง่ายๆครับ เมื่อก่อนจะเป็น youtube.com/c/ อาจารย์ เมื่อก่อนเป็นเศรษฐีพันล้านเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็อาจจะยุ่งยากสำหรับบางคนที่จำภาษาอังกฤษไม่อยากจำนะครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนใหม่ครับ พิมพ์เป็น youtube.com/c/ ก็ อาจารย์แอ๊ดคารามาย9นะครับ หรือพิมพ์ใน YouTube ใน Google ว่าอาจารย์แอ๊ดคารามายครับ หรือใส่ 9 ไปด้วยก็ได้ครับ ตอนนี้ใส่ที่ลิงก์ URL มีเลข 9 ด้วยจะได้ไม่ซ้ำกันนะครับ ส่วนช่องก็ชื่อช่องอาจารย์แอ๊ดคารามายนะครับ พิมพ์คำว่าอาจารย์แอ๊ดคารามายนะครับ ก็ จะถึงช่องเหมือนเดิมครับ เข้ามาช่องเหมือนเดิม ที่ดีขึ้นมาอีกเยอะแยะสำหรับท่านที่ จะพิมพ์คำหาช่องอาจารย์บางทีพิมพ์ภาษาอังกฤษมัน ยุ่งยากกับเศรษฐีพันล้านตอนนี้เปลี่ยนเป็น พิมพ์คำว่าอาจารย์แอ๊ดคารามายครับอย่างนี้เลยครับ <coughs> หรือจะพิมพ์ อาจารย์แอ๊ดคารามายคำเดียวก็ได้ครับพิมพ์ใน Google ค้นหานะครับ ในสมาร์ทโฟนของท่านนะพิมพ์ใน Google ว่าอาจารย์แอ๊ดคารามายเดี๋ยวก็ขึ้นแล้วครับ เดี๋ยวก็จะได้รวย พร้อมกันนะครับ เอาละครับเดี๋ยวคืนนี้เราก็จะไปชม เลขเคลียร์บน งวดวันที่ 1 มิถุนายน 2562 ครับส่วนเลขเคลียร์ล่างก็กลับไปดูอีกรอบนะครับสำหรับท่านที่มองไม่เห็น ที่โวยวายว่าไม่เห็นให้อะไรอย่างเงี้ยนะครับไปดูเลยครับมีอยู่ในวิดีโอนั่นแหละ ของเมื่อวานครับมีครับโอเคนะครับเดี๋ยวไปชม ข้อมูลกันต่อครับคืนนี้เดี๋ยวดึกนะข้างนอกฝนกำลังตกอยู่นะครับ ครับมาแล้วครับเลขเคลียร์บนนะครับ งวดวันที่ 1 มิถุนายน 2562 ครับแต่ว่า ก่อนที่จะไปดูงวดปัจจุบันนี้เราก็ดูย้อนหลังก่อนนะครับสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามานะครับ อย่างงวดที่ 1 ครับเด่น368 368 ออก 726 ก็มา 6 นะครับนี่คือเลขเคลียร์บนนะครับ งวดที่ 2 ครับ924 ออก 391 ก็มา 9 <coughs> บอกขออภัยนะครับ งวดที่ 3 ครับ 702 เลขเคลียร์บนนะครับออก 005 ก็มา 0 งวดที่ 4 ครับเด่น 257 ออก 596 เลขเคลียร์บน งวดที่ 5 ครับ เด่น 035 ออก 234 ก็มา 3 งวดที่ 6 เด่น 580 ออก 823 ก็มา 8 นะครับ งวดที่ 7 เด่น 580 ออก 853 ก็มา 8 กับ 5 งวดที่ 8 ครับเด่น 91 เด่น 691 ออก 915 นะครับมา งวดที่ 9 เด่น 924 ออก 415 นะครับ งวด ที่ 9 ครับเด่น 924 ออก 415 นี่เลขออกซ้ำกันครับ มา 4 ครับงวดที่ 10 เด่น 257 ออก 559 ครับมา 5 งวดที่ 11 ครับเด่น 813 ออก 073 ก็มา 3 รู้สึกจะเจ็บคอ งวดที่ 12 ครับเด่น 257 ออก 229 นะครับมา 2 งวดที่ 13 ครับเด่น 580 ออก 038 มา 0 กับ 8 <coughs> ขออภัยนะครับ งวดที่14ครับเด่น691ออก629มา6กับ9นะครับ งวดที่15เด่น146ออก117ก็มา1งวดที่16ครับเด่น813ออก131ก็มา1กับ3ครับงวดที่17เด่น146ออก623มา6นะครับ งวดที่18เด่น702ออก324มา2นะครับ งวดที่19เด่น702ออก602มา02นะครับ งวดที่20เด่น146ออก117มานะครับ1งวดที่21ครับเด่น51 813ออก510ครับ มา1 <coughs> ครับขอไป งวดที่22ครับเด่น479ออก760ก็มา7งวดที่23ครับเด่น691ออก643มา6งวดที่24เด่น813ออก515มา1นะครับ งวดที่25ครับเด่น580ออก840มา8กับ0งวดที่26ครับเด่น924ออก903มา9นะครับ งวดที่27ครับเด่น702ออก840มา0นะครับ งวดที่28ครับเด่น580ออก564มา5ครับผมงวดที่29ครับเด่น257ออก867มา7นะครับรวยๆ งวดที่30เด่น479ออก079นะครับมา7กับ9งวดที่31ครับเด่น691เด่น6 9 1ออก134ครับมา1งวดที่32ครับเด่น702ออก824มา2งวดที่33ครับเด่น035ออก650ครับมา0กับ5ถูกกันจังๆงวดที่34ครับเด่น691ครับเด่นบน ออก628มา6งวดที่35ครับเด่น368ออก767มา6นะครับ งวดที่36เด่น146ออก331เนี่ยใครติดตามดูก็เห็นนะครับมาจริงๆมาทุกงวด วันนี้ก็มา1งวดที่37ครับ เด่น เลขเคลียร์บน146ก็324เลขที่ออกครับมา4งวดที่แล้วครับงวดที่38เด่น702ออก526มา2นะครับ งวดที่39เลขเคลียร์บน เด่น 1 4 6 ครับงวดประจำวันที่ 1 มิถุนายน 2562 นะครับ จะมาตัวไหนครับระหว่างร้อยสิบหน่วยระหว่าง 1 4 6 มาตัวไหนครับอยากรู้ตัวเดียวก็ไปดูห้อง VIP นะครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเข้า VIP ของอาจารย์แอ๊ดคารามายนะครับ สำหรับท่านที่จะเข้าห้อง VIP ของอาจารย์นะครับก็ แอดไลน์มาตรงนี้ครับ Line ID SUPERVIPADD Super VIP at Line ID นะครับ อัตราค่าเข้าก็ 6 เดือน 1,900 บาทเท่านั้นนะครับตั้ง 6 เดือนนะครับครึ่งปีใช่นะ รวยได้หลายงวดใช่นะครับ มาตามนี้แหละครับแล้วก็มาดูข้อมูลที่เข้าครับ ที่แล้วดูก็ คร่าวๆก่อนครับ รวยทุกคนเด่น0กับ6ครับมา6ออก526ครับ ตรงนี้ก็ เลขจะบนตัวนี้ออกไปแล้ว กบล่าง5กับ7ครับมีตัวรอง1ก็ออก71ตกถังก็สาเด่น2กับ5มา2นะครับ มาครบ3ตัวบน2สูตร นี่ สูตรที่1เห็นไหมครับสูตรที่1เข้า ออก5 2 6 10บนเดินดี35งวดครับเด่น9 5 2วันนี้เด่นตัวไหนครับเดี๋ยวมี โพสต์แล้วครับห้อง VIP 10บนตัวนี้ เน้น10บน เน้น2นะครับเน้น2 10บน แล้วก็ลากยาว10ชุดนะครับแล้วมีชุดเด่น2นะครับ ก็มาดู VIP กันนะครับอย่าลืมนะครับ ส่วนช่องอาจารย์แอดต่อไปนี้ก็ พิมพ์คำนี้คำเดียวครับพิมพ์ youtube.com แล้วก็ /c/ อาจารย์แอดคารามายใส่เลข9ไปตัวนึงครับแล้วก็ จะถึงช่องเลย หรือพิมพ์ใน Google ก็ได้ครับอาจารย์แอดคารามายก็จะขึ้นแล้วนะ อาจารย์แอดคารามายแต่ถ้าพิมพ์เต็มยศเข้า YouTube ก็พิมพ์ youtube.com/c/ อาจารย์แอดคารามายแต่พูดเป็นภาษาไทยนะบวกเลข9ด้วย พูดเป็นภาษาไทยก็ทับทับนะครับแต่ถ้าภาษาอังกฤษก็เรียก slash ใช่ไหมครับ slash <laughs> โอเคนะครับมายัง อันไหนต่อเดี๋ยวครับว่ากันไป ครบแล้วสินะ โอเคเลขเคลียร์บนแล้วก็ดูแล้วส่วนเลขเคลียร์ล่างก็โพสต์ให้ดูแล้วครับไปดูไอ้ดีนะครับท่านที่ มองไม่เห็นนะครับเดี๋ยวจะเสียโอกาสนะครับอาจารย์แอ๊ดคารามายเตือนด้วยความรักและห่วงใย ทุกๆท่านนะครับ อาจารย์เตือนด้วยความรักและห่วงใย รักและผูกพันนะครับ อาจารย์รักทุกคนนะครับ อาจารย์เป็นห่วงเสมอครับ เนี่ยครับถึงได้เห็นหน้าเห็นตากันเนี่ยเพราะว่า คิดถึงเสมอสำหรับคืนนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ไปดูให้ดีนะครับโพสต์แล้วครับเลขเคลียร์ล่างงวดวันที่1 มิถุนายน 62นะครับอาจารย์โพสต์ไปแล้วบ๊ายบายครับคืนนี้หลับฝันดีนะครับสวัสดีครับ โอ้ยโอ้ยต้องกลับมาหมุนตัวนี้ปั๊บ